Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare.
สวัสดีครับท่านผู้จะรวยทุกท่านครับสวัสดีครับพี่น้อง FC พอพารวยครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆรัฐไทยก็ดีครับ พบกับนี้รอบของวันอาทิตย์ ที่ 2 กรกฎาคม 2566 ครับเริ่มต้นเดือนใหม่ด้วยสวยงาม พี่น้อง FC พอพารวย ทุกคนก็โอ้โหปังกันน่าดูเลยเลข
Don't judge me.
รัฐไทยเมื่อวานรัฐไทยออมสินโอ้โหขอ แสดงความยินดีด้วยเนาะแสนแตกด้วย
Just wish you knew.
เหนือสิ่งอื่นใดก็เจ๊ไก่แหมขอบคุณเจ๊ไก่มากครับที่รำลึกถึง แนวทางของพอพารวยในปีที่แล้วเนาะออกตัวเดิมเลยเนาะปีที่แล้วออก 61 ปีนี้ออก 16 แม่ปังกันน่าดูเลย มาลุ้นมาสรุปแนวทางกันต่อเนาะก่อนจะพบแนวทางวันอาทิตย์ครับ เฉพาะกิจ 086 ล่าง 92 พิเศษ 744 ล่าง 03 ปกติ 746 ล่าง 18 VIP ครับโจร600ครับ600 ล่าง 39 โอ้โห วันนี้เด่น มาตัวเดียวแขนแขนแล้วก็เจาะตัวเดียวแขนแขนด้วย นอกนั้นปลิวจ้าแม่กราบงามๆขออภัยพี่น้องครับ สี่น้อยวันนี้ท่าทางจะหลบให้กับไทยกับออมสินครับแม่ เลือกเกินครับเนาะอ้าว18ตัวเดียวแขนแขนต้องขออภัยครับแสดงความยินดีคนที่ปังนะครับ รัฐไทยออมสินวันที่1เป็นไงฮะ ไทยมา605ล่าง16เนาะออมสิน541ล่าง27อ้าวเป็นไง1มาทั้งออมสินทั้งไทยเลยนะสายรูดสายวิ่งครับวิ่งรูดปุ๊ดปุ๊ดเป็นไงปังเลยจ้ะ ไทย1661มาเต็มๆเนาะส่วน05อยู่ที่นอกตารางให้ไว้ก่อนเนาะก่อนหน้านี้05มีแน่นอนเนาะแต่มาวันนี้แอดดันไปย้ำกัน25เนาะโอ้โหอ้าว เพลงปังกันน่าดูเนาะเจ๊ไก่ก็บอกว่าปีที่แล้วแนวทางแอดให้16มา61ปีนี้ให้61มา16ไทยโอ้โหปังกันน่าดูแสนแตกกันเยอะเลยอ้าว ทั้งยายใจยายปุ้ยแม่ จับเงินแสนกันน่าดูเลยเจ๊ไก่ด้วยเนาะอ้าวลุ้นกันต่อครับกับสี่น้อยมัดรวมครับในรอบวันอาทิตย์ที่2กรกฎาคมครับแนวทางฮานอยมัดรวมสุดจอพิฆาตสี่น้อยครับ วันอาทิตย์วันครอบครัววันพักผ่อน หลายๆท่านก็มีกิจกรรม activity ประจำวันหยุดครอบครัวกัน เต็มไปหมดแต่ก็ นะอย่าลืมครับเย็นย่ำนำมาร่ำรวยกันต่อมีนัดกันนะครับเที่ยวแรกบินตรงสู่ฮานอยก็4 โมงเย็นเป็นต้นไปครับยังไงก็มาลุ้นมาเชียร์ไปด้วยกันเนาะ เฉพาะกิจครับ98พิเศษ17ปกติ24 VIP 96มา เมื่อวานนี้ก็มี18มาค้ำคอไว้รอดบุดหวิดเนาะ ดูซิว่าวันนี้ จะแก้แค้นแก้มือได้ไหมพี่น้อง FC ก็ นะตามแต่พอดีตรงรอบและสลับรอบตามฟอร์มเดิมเนาะที่เคยให้ไว้นะครับ จะเด่นตรงรอบก่อนแล้วค่อยสลับรอบกันเด้อ 1596 เด่นวันอาทิตย์ครับ1596อย่าลืมนะ เลขมงคลวันอาทิตย์กับวันเสาร์ก็มี8มี9มี6อยู่แล้วนะครับ <coughs> ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเนาะสายเบิ้ล6644นะครับ แอดแกย้ำแล้วให้6เมื่อไหร่ทำอะไรครับกลับหัวไปด้วยนะครับอย่าลืมนะ669944 4ตัวให้3ชุดครับ แหมอะไรก็เป็นไปได้ครับเผลอไม่ได้นะฮานอยเนี่ยเผลอแล้วแตกทันทีเลยนะอ้าวย้ำไปก่อน มา เย็นย่ำมาร่ำรวยกันต่อพี่น้อง เมื่อวานรัฐไทยก็มีคนแตกแสนแตกกันเนาะโอ้หลายท่านด้วยอ้าว ทั้งพี่น้องทาง YouTube พี่น้องทั้งกลุ่มฮานอยแหม่แสนแตกกันรัวๆใหญ่ใจ โอ้โห 200,000 เลยเนาะ
Ready in the dark or something?
05เนาะแม่ ก็แสดงความยินดีกับ
'Cause you look like a beautiful nightmare.
คุณน้าใหญ่ใจด้วยเด้อที่เฮงที่ปังแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยครับ อ้าวสาวปุ้ยก็เลขท้าย3ตัวโอ้โห5ใบเป็นไงล่ะปังน่าดูอ้าวตามแต่พอดีเนาะมารุ้นมารวยกันต่อครับขอบคุณที่ติดตามคุณรับชมครับอยากดูแนวทางอยากได้แนวทางกดติดตามพอพารวยไว้นะครับเฮงปังแน่นอน